มาดูตรงสะพานเนาะว่าจะเยอะขนาดไหนทุกคนดู โอ้โห ตรงสะพานก็เยอะเลย สองพัง สองพังเต็มเลยนะทุกคน โอ้โห คนแน่นเลย เต็มเลยคน ไม่รู้จะเดินได้ไหม โอ้โห มาดู สวัสดีครับ สบายดี ตอนนี้มันก็อยู่สะพานพุทธนะทุกคน วันนี้ก็คนเยอะมากเลยเนาะ มาดูการบินโดรนเนาะทุกคน พันกว่าลำหรือเปล่าเนาะทุกคน ไม่แน่ใจเนาะ เดี๋ยวจะพาเดินเลาะดูเนาะ คนเยอะมากเลยทุกคนดู ตรงสะพานก็เยอะเลย มารอดูเนาะ โอ้โห ด้านล่างก็เต็มเลยนะ เต็มขายของขายอาหารกัน เออ บันไดตรงนี้ก็เต็มเลยคน เดี๋ยวจะไปเดินขึ้นไปฝั่งโน้น ฝั่งนี้ก็เต็มเลยนะ คนเยอะมากเนาะ มาดูบินโดรน มันก็ไม่เคยมาเนาะ เพิ่งมา ดูคนเต็มเลย รถก็เต็มจอด ดูคนมายืนนั่งรออยู่ตรงบันได สะพานพุทธตรงนั้น เต็มเลยเนาะโอ้ คนเต็มเลย ที่สะพานพุทธ อันนี้หมึก ปิ้งหมึก มาดูตรงสะพานเนาะว่าจะเยอะขนาดไหนทุกคนดู โอ้โห ตรงสะพานก็เยอะเลย สองพัง สองพังเต็มเลยนะทุกคน โอ้โห คนแน่นเลย เต็มเลยคน ไม่รู้จะเดินได้ไหม โอ้โห มาดู โอ้โหเดินแทบไม่ได้เลยทุกคน คนเยอะมากนะมาดู การบินโดรนมานะ ต่างชาติเต็มเลย ไม่บิน น้อยครึ่ง คนคือแน่นมากเลยทุกคนเต็มนะ นี่คนโอ้โห เต็มเลยนะทุกคน เต็มเลย เออไม่เห็นเลย ลายมือ
สะพานปฐม ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดง Thread of Glory สายใยแห่งความรุ่งเรือง ถ่ายทอดเรื่องราวของประเทศไทย ในฐานะแผ่นดินแห่งความสงบสุข และความร่วมใจของผู้คน ผ่านศิลปะ แสง สีและเสียง ที่ผสานเทคโนโลยีความยั่งยืนและเรื่องราวความเป็นที่ในเมืองไทยตั้งแต่อดีตสู่ปัจจุบัน ซึ่งสะพานแห่งนี้ได้กลายเป็นเส้นทางเชื่อมอดีต ปัจจุบัน และอนาคต Thread of Glory
ดูทุกคนใต้สะพานตรงนี้ก็คนเยอะเลยเต็มเลยนะเดี๋ยวจะลงไปด้านล่างนะทุกคน คนเต็มเลยนะ เต็มเลย คนเต็มเลย ขายของเลย โอ้โหคนเยอะ ทางนี้ก็เยอะเลย เดินแทบไม่ได้เลย เต็ม เต็มเลยนะ